หมดปัญหาหัว adapter รกนะครับผมเชื่อได้ว่าปัญหาเหล่านี้หลายๆคนต้องเจอกันบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นการเสียบชาร์จ iPhone เสียบชาร์จ iPad เสียบชาร์จโทรศัพท์มือถือหรือว่าเสียบชาร์จตัวโน้ตบุ๊กก็ตามทีนะครับต้องพก adapter หลายตัวยิ่งเวลาไปต่างจังหวัดเนี่ยโอ้โหในกระเป๋ามีแต่สายรุงรังนะครับวันนี้ครับผมมีเจ้า adapter ของตัว Octave นะครับตัวนี้ก็สามารถพกพาหนึ่งตัวแล้วก็ชาร์จอุปกรณ์พร้อมกันได้ถึงสี่ตัวด้วยกันครับและเป็นชาร์จเร็วทุกช่องชาร์จจ่ายไฟทั้งหมดได้สี่ช่องรวมกันสูงสุดได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ครับ อ่ะกลับมาเจอผมเหมือนเดิมนะนบ ExtremeIT นะฮะวันนี้ผมขอมารีวิวหัวชาร์จแบบ Quick Charge กันบ้างนะครับที่มีเทคโนโลยีชาร์จเร็วถึงสี่เทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นตัว พี ดี พี พี เอส Quick Charge สามจุดศูนย์ หรือว่าตัว เอฟ ซี พี ที่รองรับของหัวเว่ยและชาร์จเร็วได้ถึงสี่ช่องชาร์จซึ่งเป็นช่องชาร์จเร็วทุกช่องครับซึ่งจริงๆเนี่ยเวลาเราซื้ออุปกรณ์อะไรต่างๆมาเนี่ยเขาก็จะมีแถม adapter ชาร์จมาให้แถมหัวชาร์จมาให้อยู่แล้วใช่ไหมครับแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่เราจะเจอปัญหาก็คือหัวชาร์จใหญ่บ้างแหละหรือถ้าสมมติเวลาไปต่างจังหวัดหรือว่าออกนอกสถานที่หรือแม้แต่จะอยู่ในบ้านนะครับเปลืองหัวชาร์จมากต้องมีแบบปลั๊กกลางปลั๊กอะไรอย่างต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากนะครับวันนี้ผมมีเจ้าตัว Octave ตัวนี้เรียกว่าหนึ่งหัวสามารถชาร์จอุปกรณ์พร้อมกันได้ถึงสี่อุปกรณ์ด้วยกันนะครับแล้วก็รองรับในส่วนของระบบแบบ fast charge ด้วยนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็น fast charge แบบ สามจุดศูนย์ นะครับใครที่แบบต้องการเร่งด่วนแบบว่าต้องรีบชาร์จแบตเตอรี่ก่อนออกจากบ้านตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็มันสามารถชาร์จอย่างพวก MacBook ก็ได้นะครับหรือว่าจะชาร์จอย่างพวกตัวโน้ตบุ๊กที่รองรับพวก พี ดี Charge นะครับหรือว่าตัวที่เป็น ยู เอส บี Type A ต่างๆเนี่ยก็สามารถจ่ายไฟชาร์จได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ พี ดี Charge เขาบอกว่ารองรับได้ถึงหนึ่งร้อยวัตต์นะครับมี พี ดี Charge เนี่ยทั้งหมดสองหัวด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว Quick Charge สามจุดศูนย์ สอง พอร์ตนะครับแล้วก็เป็น ยู เอส บี A Quick Charge สามจุดศูนย์ สิบแปด วัตต์นะครับก็หมายถึงว่า Type A เนี่ยได้ สิบแปด วัตต์แล้วก็ adapter ตัวนี้นะครับจ่ายไฟรวมทั้งหมดเนี่ยได้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ด้วยกันหนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ในที่นี้หมายถึงยังไงนะครับมันคือเวลาเราเสียบอุปกรณ์เนี่ยครบทั้งหมดสี่ตัวนะครับแต่ละช่องก็จะจ่ายไฟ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 นะครับรวมกันสูงสุดเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ด้วยกันนะครับก็เรียกได้ว่าหนึ่งหัวเนี่ยสามารถชาร์จอุปกรณ์พร้อมกันได้หมดเลยเนาะแล้วก็จะมีเขียนรองรับ MacBook iPhone iPad Android Huawei Samsung รองรับทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าออกแบบมาเป็นอย่างดีด้านหลังก็จะมีเขียนมีคู่มือบอกนะครับโดยต้องบอกก่อนนะครับตัว พี ดี ตัวนี้เนี่ยถ้าเราเสียบหนึ่งหัวจ่ายไฟหนึ่งร้อยวัตต์แต่ถ้าเราเสียบชาร์จพร้อมกันทั้งหมดสองหัวแต่ละหัวจะจ่ายไฟเพียงแค่หกสิบวัตต์นะครับก็รวมกันได้ที่หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบ วัตต์ แล้วก็ไปรวมที่ สิบแปด วัตต์อีก สอง หัวด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย ภายในกล่องนะครับก็จะมีตัว adapter ชาร์จหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีสายเชื่อมต่อ สายตัวนี้นะครับจะเป็นสายยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรด้วยกันนะครับ ก็สามารถเสียบแล้วก็มีตัวตีนตุ๊กแกรัดเก็บให้ ตัว adapter เนี่ยจะเป็นตัวนี้ครับ ขนาดเล็กๆเลยนี่นะครับ ก็ถือว่าพกพาสะดวกมากนะครับ ขนาดความใหญ่ของเขา หนึ่ง ฝ่ามือเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ครับด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะมีรูเสียบปลั๊กไฟเลี้ยงนะครับ เป็นแบบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ก็จริงๆ เป็นหัวมาตรฐานเหมือนกับหัวพวกปลั๊กปรินเตอร์ทั่วไป สายในกล่องมีแถมมาให้ หนึ่งจุดห้า เมตร ยาวเพียงพออยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็มีเขียนแบรนด์ยี่ห้อเอาไว้นะครับ Octave นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านนี้ครับจะมีไฟบอกสถานะ หนึ่ง ดวงนะครับ แล้วก็จะมีตัวหัว ยู เอส บี พี ดี นะครับ นี่มี พี ดี สอง ตัวนะครับ แล้วก็มีตัว ยู เอส บี Type A นะครับ อีก สอง ตัว ร้อย วัตต์นะครับ ถ้าเสียบ สอง ช่องพร้อมกัน หกสิบ แล้วก็ สิบแปด วัตต์ สิบแปด วัตต์ ตามที่บอกไป ซึ่งอันนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีมาก เรื่องของตัวน้ำหนักของเขาครับ อยู่ที่ประมาณ สามร้อยหกสิบถึงสามร้อยหกสิบห้า กรัมนะครับ ผมก็ถือว่าไม่หนักจนเกินไป เพราะว่าแทนที่เราจะแบก adapter โน้ตบุ๊กหนึ่งตัวก็ใหญ่ประมาณนี้แล้ว แบก adapter iPad อีก แบก adapter iPhone อีก ยุ่งยากมากความนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลอง test แล้วลองใช้งานเจ้า adapter ตัวนี้กันเลยครับ อ่ะตอนนี้นะครับผมก็เตรียมเจ้าตัว Octave นะครับพร้อมกับเสียบสาย ยู เอส บี Type C สอง เส้นนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี A to C อีก สอง เส้นนะครับ ซึ่งแต่ละอุปกรณ์ของผมเนี่ยจะรองรับเทคโนโลยีการชาร์จที่ Octave มีทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Microsoft Surface นะครับ ตัวนี้รองรับตัว พี ดี Charge นะครับผมก็เป็นโน้ตบุ๊กที่ใช้ ยู เอส บี Type C ชาร์จได้นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว Samsung Note สิบ นะครับ ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยก็จะรองรับเทคโนโลยีการชาร์จแบบ พี พี เอส นะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นตัว อาร์ โอ จี Phone นะครับ ตัวนี้รองรับการชาร์จแบบ Quick Charge สามจุดศูนย์ ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของอีกหนึ่งเครื่องครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว เอฟ ซี พี นะครับ เทคโนโลยีการชาร์จแบบ เอฟ ซี พี ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น Huawei พี สี่สิบ Pro นะครับ ผมจะมาลองชาร์จอุปกรณ์ตัวแรกกันก่อนนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว Microsoft Surface นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมจะมีตัว adapter นะครับสำหรับการวัดกำลังไฟนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาจ่ายไฟนะครับ กินไฟอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้าสาม แอมป์นะครับ นี่ก็จะเห็นอยู่เล็กๆ ตรงนี้นะครับ ผมขอซูมเข้ามานิดหนึ่งนะครับ ก็อยู่ในช่วงประมาณ สองจุดห้าสอง สองจุดห้าสาม แอมป์นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ต่อมาครับ จะเป็นในส่วนของตัวหัวเว่ยครับ ก็จะ Detect Super Fast Charge สองจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็กินอยู่ที่ สองจุดเจ็ด แอมป์นะครับ ซึ่งตัวเนี้ย สองจุดเจ็ด แอมป์ สองจุดห้า แอมป์นะครับ รวมกันเนี่ยมันอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กว่าวัตต์แล้วนะครับ มันต้องประมาณเกือบ สองจุดแปด ถึงจะเป็น หกสิบ วัตต์นะครับ ก็มันจะเป็นเลขทศนิยมเล็กน้อย ตัวนี้ก็เรียกว่า หกสิบ วัตต์ ชาร์จในส่วนของตัว Surface นะครับ สองจุดห้าสี่ แอมป์นะครับ แล้วก็อีก หกสิบ วัตต์นะครับ รองรับ Super Fast Charge สองจุดศูนย์ นะครับ เทคโนโลยี พี พี เอส ตัวนี้ก็เนี่ยกินไฟอยู่ สองจุดเจ็ดสาม นะครับ เป็นตัว Samsung Note สิบ นะครับ แล้วก็อีกเทคโนโลยีหนึ่งที่ผมบอกไปนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวอ่า อาร์ โอ จี Phone สาม เครื่องนี้ครับ ตัวนี้ครับก็นี่จะมีสายฟ้าขึ้นอยู่นะครับหนึ่งสายฟ้าแล้วก็มาเป็น สอง สายฟ้าแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่ารองรับตัว Quick Charge สามจุดศูนย์ นะครับ Quick Charge สามจุดศูนย์ ตัวนี้ก็รองรับขึ้น Fast Charge เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อีกอุปกรณ์หนึ่งครับที่ผมจะทำการทดสอบนะครับ นั่นก็คือเจ้าในส่วนของตัว Huawei พี สี่สิบ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเทคโนโลยี เอฟ ซี พี นะครับ ก็ Fast Charge เสียบเข้าไปปั๊บครับ ขึ้น หนึ่ง สายฟ้าครับ และก็รอสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็น สอง สายฟ้านะครับ นั่นก็คือ Super Fast Charge นะครับ ตัวนี้ก็ Fast Charge หนึ่ง นี่ขึ้นเป็น สอง สายฟ้าแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่ารองรับตัวเทคโนโลยี เอฟ ซี พี นะครับ ก็เท่ากับว่าตอนนี้ผมเสียบชาร์จอุปกรณ์ทั้งหมด สี่ อุปกรณ์พร้อมกันนะครับผมก็เท่ากับว่าตัว Octave ตัวนี้เนี่ยจ่ายไฟกำลังได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ แล้วก็สามารถทำแบบใช้โหมดการชาร์จเร็วได้ทุกอุปกรณ์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี ดี Charge พี พี เอส Quick Charge สามจุดศูนย์ หรือว่า เอฟ ซี พี นั่นเองนะครับ ก็รองรับทั้งหมดเลยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบเจ้าตัวชาร์จ Octave ตัวนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่ามันสามารถชาร์จพร้อมกันได้สูงสุดถึง สี่ อุปกรณ์นะครับ แล้วก็พวกเทคโนโลยีรองรับการชาร์จเนี่ยเดี๋ยวนี้สมัยนี้มันมีหลากหลายเทคโนโลยีใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว พี ดี พี พี เอส นะครับ Quick Charge หรือว่าตัว เอฟ ซี พี ขึ้นอยู่กับตามยี่ห้อโทรศัพท์มือถือ หรือว่าขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่รองรับเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่ารองรับได้ถึง สี่ เทคโนโลยี แล้วก็สามารถชาร์จด่วนชาร์จเร็วได้จริงตามที่เขาเคลมเอาไว้นะครับผมก็เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจอยากได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดข้างล่างไว้ใต้ description ไว้ให้นะครับ ราคาที่เขาวางจำหน่ายเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทด้วยกันครับ ก็ใครสนใจนะครับ ไม่ต้องพก adapter โน้ตบุ๊ก adapter มือถือ adapter นู้นนี้ พกตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ชาร์จโน้ตบุ๊กพร้อมกัน สอง เครื่องก็ได้นะครับ หรือว่าจะชาร์จโน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่องโทรศัพท์ สาม เครื่อง ก็สามารถทำได้นะครับ ก็ฝากกันไว้ครับกับ Octave ตัว Extreme พี หนึ่งศูนย์แปด Plus ตัวนี้นะครับ Extreme Port พี หนึ่งศูนย์แปด Plus นะครับ ก็ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ